รู้สึกว่าพูดติดๆขัดครับ ง่วงนอนครับ นั่งรอตู้อีโวกว่าจะเข้าเลย เสียงเกมก็หายอ่ะ รู้สึกว่าเสียงมันจะบั๊กครับ จะออกไม่ออก ยังเกลืออยู่ครับผม นะ สังเกตว่าเพชรผมนี่ไม่ลดเลยนะ รัวๆรัวๆมาแล้วครับผม สุดยอดไปเลย โอเคครับได้หนึ่งพิมพ์เขียว สังเกตว่าเพชรผมไม่ลดเพราะว่าผมใช้บัตรสุ่ม นะ ผมมีบัตร EVO สุ่ม นั่นแหละครับ แล้วผมก็มีคำถาม มาถามท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ผมก็จะแจก2รางวัลนะครับผม ยังเกลืออยู่นะครับผม ไป เกลือ ออกมาอีกหนึ่งใบครับผม นะวันนี้รู้สึกว่าเสียงผมจะอ่อยเพราะว่าผมง่วงนอนนะ นั่งรอ ก่อนจะเข้า ปกติก็นอนไปแล้ว มาสุ่มให้คุณผู้ชมดูก่อนนะเพื่อเป็นแนวทางนะว่ามันออกง่ายออกยากนะ มาอีกใบครับโอ้ผมว่า กิจกรรมนี้ก็ไม่เกลือนะคืนนี้ กิจกรรมนี้ก็ยังไม่เกลือได้มา3ใบครับ พิมพ์เขียวออก3ใบแล้วอะนะสมเลยเห็นแปลงร่างมาครับผม ไม่เกลือนะครับ ขออภัย มาอีกแล้ว เห็นแปลงร่างออกอีกแล้วครับผม นะ บัตรผมเยอะครับผม แต่ผมไม่บอกนะว่าผมมีกี่ใบนะ แล้วมาดูชุดกันก่อนดีกว่าครับผมว่า เรา จะเอาชุดไหนดี ซึ่งตัดสินใจไม่ถูกเลยเพราะว่า ไม่ชอบหมวกมันครับ ไม่อยากได้สักชุดเลยอะ ชอบชุดล่างสุดมากกว่า สีเทาๆอะ เอาชุดไหนดีครับผม เอาดีกว่า ผมถามคำถามเลยดีกว่าครับ ว่าผมอ่ะ ใช้บัตรสุ่มไดมอนด์ไปทั้งหมดอ่ะ กี่ใบอ่ะ ผมจะพอกันละ ผมจะสุ่มแค่นี้แหละ เพราะว่ามันชุดไม่ค่อยโอเค ชุดมันโอเคอยู่แต่ว่าผมไม่ชอบหมวกมันอะ ผมจะแจก172ไดมอนด์2รางวัลพิมพ์ คำตอบว่าผมใช้หมดทั้งหมดกี่ใบนะ แล้วก็ตามด้วย UID ซึ่งผมจะมาเฉลยในวันที่ 21 แล้วกันครับผม เพราะวันที่ 19 นั้น ผม ก็จะมาเฉลยของคลิปที่แล้วก่อน สุดยอดไปเลยครับผม เอาชุดนี้แหละ เพราะวันที่ 19 ผมก็จะมาเฉลยของคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้บอกไว้ว่าผมจะ แจกไป2รางวัลนะคลิปนั้นนะ คลิปนี้ผมก็แจกอีก2รางวัลนะ ไม่เฉลยผู้โชคดีวันที่ 21 นะ กดติดตามช่อง กัปตันอ้นไว้นี่ไม่ผิดหวังนะครับผมนะ ไม่ผิดหวังเพราะว่าผมแจกเพชรตลอดครับแจกเรื่อยๆ ผมใช้บัตรไปทั้งหมดกี่ใบ บัตรสุ่มไดมอนด์ ผมจึงเอาสติกเกอร์ผมเนี่ยมาแปะทับไว้ นั่นแหละ ให้ดูคลิปไปดีครับแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมว่า ผมใช้บัตรสุ่มไดมอนด์ทั้งหมดกี่ใบกับชุดซามูไรอีโวชุดนี้ ตามด้วย UID และผมก็มาจะเฉลยในวันที่ 21 นั่นเองครับผม นะครับ 21 พอผมแจกจริงครับถ้าไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าๆผมได้ครับผมแจกจริงทุก EP ครับ แจกมาตลอดครับ แจกมาเรื่อยครับ และก็แจกไปเรื่อยครับ ติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวังนะครับผม และผมก็จะมาที่มาสุ่มเนี่ยมาสุ่มให้ดูเฉยๆว่าเป็น แนวทางนะว่ามันเกลือหรือเปล่านะ ที่จริงผมชุดผมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่หรอกนะ มันก็ ไม่เท่เท่าไหร่นะ ก็หมวกมันนี่มันเหมือนเด็กอะ มันไม่โอเคแต่ว่าชุดนี้พอได้นะ ชุดนี้พอได้ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับ คอยติดตาม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ